ท่านมาเกาะอยู่ที่เรือนไม้ ทีนี้ครับพี่มันก็ทำให้ผมมีความรู้สึก มั่นใจ
ค่ะ
ว่าสิ่งที่ อยู่ในมือผมเนี่ย ต้องเป็นพญาศรีอนันตนาคราช ที่ท่านมาบอกแน่ๆเลย แต่
อืม
พี่ครับแต่ถึงตอนนั้นผมก็ยังไม่เชื่อนะ
ค่ะ
ผมยังไม่เชื่อนะว่าที่อยู่ในมือจะเป็นพญานาคจริงถึงแม้ว่าหางจะสลายไปต่อหน้าต่อตา
ค่ะ
พี่ล่าเชื่อไหมครับว่าผมเก็บสิ่งนี้มาเป็นระยะเวลา5 ปี 5 ปีกว่า
ณตอนนั้นที่เก็บไว้หมายถึงว่ายังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้อาจารย์เรียกท่านเลยไหมว่าท่านคือพญานาคหรือกำลังหาเหตุและผลกำลังวิเคราะห์อยู่ว่าที่อยู่ในมือเราที่เราเก็บไว้อยู่เนี่ยคืออะไรหนอคืออะไรหนออะไรเงี้ยอาจารย์ได้มีการวิเคราะห์หรือว่าสรุปตอนนั้นเลยว่าใช่แน่ๆนั่นคือพญานาค
ยังครับ
อืม
ผมยังไม่สรุปผมยังไม่ชี้ว่านี่คือพญานาค
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ต่อหน้าเราก็ตาม
อืม
พี่ล่าเชื่อไหมผมยอมลงทุนนะ ไปอีสาน
ค่ะ
ไปเหนือไปภาคกลาง ไปที่ไหนก็ตามที่เขาบอกว่ามีพญานาคโด่งดัง
ค่ะ
ผมไปหมดเลย สิ่งหนึ่งที่ผมไป ประการแรกหนึ่งไปขอพร
ค่ะ
สองไปกราบสักการะบูชา เริ่มมีความเชื่อแล้ว
อืม
ทีนี้อยากพิสูจน์
ณตอนนั้นแค่รู้จากว่าแค่เห็นว่าอยู่ตามวัดที่เป็นประติมากรรมที่แบบว่าอยู่ในวัดใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ครับ
ณตอนนี้คือไปหาเองเลย
เริ่มไปหาเอง ยอมลงทุนจากภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
ขับรถเป็นระยะเวลาหลายพันโลนะ
ค่ะขับรถไปด้วย
ขับรถไปด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดมากค่ะคุณ
<laughs> ไม่ใช่นั่งเครื่องนะ
ค่ะ
ผมขับรถไป เพื่อที่อะไรหนึ่งคือ ผมมีจิตที่เหมือนกับท่านสั่งมา
ค่ะ
ท่านจะดูความเพียร ดูความอดทน ว่าจะมีความเพียรความอดทนที่จะสามารถไปหาชั้นถึงที่ไกลๆได้ไหม
อืม
แต่พี่เชื่อไหมว่าผมไปด้วยความหวังเหมือนทุกคนนะ
ค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นเหมือนทุกคนว่าไปแล้วฉันต้องขอพรได้
อ๋อไม่ใช่ตั้งใจที่จะไปขอพรไปเขาเรียกว่าหลายๆคนก็ต้องการโชคลาภกลับมาอะไรอย่างมีด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ มีโอ้โหแหมลอตเตอรี่ตรงไหนดีนี่เข้าไปมองตลอด
ด้วย ค่ะ
เป็นคนหนึ่งครับพี่ที่ชอบอุดหนุนรัฐบาล
ค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ ไปกินตำลาวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ตำลาวบ้างไปฝากเงินที่ออมสินบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะแล้วแต่ถนัด
นะครับพี่ก็คือหลังจากนั้นอ่ะคือผมก็พยายามไปครับพี่ไปขอพรบ้างแต่สิ่งหนึ่งเลยคือเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมไปคือต้องการไปดูว่าใครมีเหมือนผมบ้าง
ค่ะ คำว่ามีเหมือนอาจารย์คือมีท่านที่อยู่ในมือมีปู่กับย่าแบบนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ครับ ใครที่สถานที่ไหนที่มีกายสังขารเหมือนเราที่เราได้บ้าง
อ๋อ เหมือนกับแบบว่าถ้าสมมติว่าไปบางบ้านจะมีรูปปั้นท่านตั้งอยู่มันก็เป็นปกติเนาะบ้านนี้ตั้งวัดตั้งห่รือว่าใครที่นับถือท่านก็จะเป็นรูปปั้นของท่านอยู่ในบ้านตามหิ้งตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช ครับ ใช่
แต่สิ่งที่อาจารย์มีอยู่เนี่ยอาจารย์อยากพิสูจน์ว่าใคร
ครับ มีเหมือนเราบ้าง
เหมือนมีเหมือนเราบ้างแล้วเจอไหมคะ
คำตอบที่ได้ก็คือ ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้นะครับ
ค่ะเป็นเวลากี่ปีมาแล้ว
เป็นเวลา8 ปี
น่าจะเจอเยอะ
ไม่เจอเลย
<laughs>
ไม่เจอเลยครับแม้แต่องค์เดียว
แต่จริงนะคะทุกคนลาล่าได้เจอแล้วก็ได้สัมผัสแล้วก็เลย ถ้าถามลาล่าลาล่าก็งงว่าคืออะไรแต่ลักษณะด้วยทรงด้วย จะเรียกว่าขึ้นรูปเหรอคะอาจารย์ทรงของท่านรูปร่างใช่ใช่ค่ะคือก็คือเป็นท่านนะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า
รูปร่างอัตลักษณ์อะไรนะ
เหมือนอาจารย์อ่ะมันก็คือต้องหาคำตอบแต่พอเราเชื่อด้วยสนิทใจว่าเราเชื่อว่าท่าน
ครับ
ไม่รู้จะค้นหาคำตอบทำไมนะอาจารย์ในเมื่อเราตัดสินใจที่จะ
เชื่อแล้วครับ
เชื่อแล้วใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยครับพี่คือส่วนหนึ่งอ่ะมันก็เป็นจิตของมนุษย์เนาะ
ค่ะ
จิตของคนที่ไม่เชื่อมาก่อน
ค่ะ
เราจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องหาคำตอบ
ค่ะ
แต่สรุปแล้วคำตอบที่มีก็คือมันอยู่ในใจเราแล้ว เหมือนอย่างที่พี่บอกเลยว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
แต่ด้วยความที่เรายังหลงอยู่
ค่ะ
เดินหน้าถอยหลังอยู่และเพียงอยากจะรู้ว่าสิ่งเนี้ยมันมีใครมีบ้าง
ค่ะ
คำตอบที่ได้ก็คือมันยังไม่มีใครมี
ไม่มี
ก็เลยต้องทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าหยุดแล้ว พอแล้ว
ค่ะ
เราไม่ต้องไปหาคำตอบแล้ว เพราะคำตอบมันอยู่ในใจเราแล้ว
ค่ะ
ที่เรามีจิตที่ศรัทธามีความเชื่อกับองค์ท่านนั่นเอง
ค่ะคือมันก็จะมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ลาล่าได้ไปเขาเรียกว่า อันนี้ก็สรรหาที่ไปเรื่อยเราชอบฟังอย่างนี้ไปเจออาจารย์ก็ชอบฟังว่าแล้วมันก็จะมีคำถามติดมาในใจเหมือนติดไปนัวมาจริงเหรอวะ
ครับ
ใช่หรือวะมันก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจนพอมันวางแล้วคลายมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกเราว่าเมื่อวันหนึ่งอะ
<laughs>
ต่อให้เราเห็นท่านเป็นอะไรเมื่อเราเชื่อแล้วค่ะเราเห็นเป็นใบไม้เป็นก้อนเมฆเป็นนั่นเป็นนี่มาในรูปทรงไหน เรายกมือไหว้ท่านด้วยความสนิทใจเมื่อเราเชื่อว่าเป็นท่านแล้วเพราะมันมีบางอย่างที่ท่านจะมาในรูปทรงรูปแบบใด ก็แล้วแต่
ครับ
ท่านจะปรากฏกายเพราะว่าบางคนเห็นไม่เหมือนกันจริงๆใช่ไหมคะอาจารย์แบบบางทีเห็นในรูปแบบของก้อนเมฆเห็นในรูปแบบของเงาควันธูปหรืออะไรต่างๆนานาฉะนั้นวันนี้เล่าว่าณวันนี้เมื่อท่านเลือกที่จะมาอยู่กับใครกับเราแล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
มันไม่ใช่แค่ว่าเราเลือกท่านแต่บางครั้งท่านก็เลือกเราเหมือนกัน
ท่าน ใช่ครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ครับแล้วก็ผมก็คิดว่าสิ่งเนี้ยที่พี่พูดเนี่ยคือเรื่องจริง
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเราศรัทธาและฉันอยากจะนำพามาอยู่ก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านไม่เลือกเราเนี่ยท่านก็ไม่มาอยู่นะ
ค่ะ
บางคนเนี่ย ที่ผมเห็นนะ พาท่านมาอยู่จริงแต่สรุปสุดท้ายแล้วก็ยกท่านออกไป
โอ้โหอย่างนี้ก็มีเจออย่างเงี้ยมาเยอะเราก็จะบอกว่าท่านไม่ใช่ไม่ถูกจริตไปดูหมอดูว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่มันก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆนะอาจารย์ค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับมันก็จะมีเหตุครับพี่
ค่ะ
มีเหตุที่ต้องทำให้ ต้องเอาสิ่งนี้ออกจากบ้านไป
ค่ะ
เพราะว่าท่านก็ไม่ได้อยากมาอยู่กับเธอเท่าไหร่ จนต้องไปอยู่กับลูกหลานที่มีบารมีจริงๆไงครับ
อืม ค่ะ
นี่ก็คืออีกเหตุผล
แต่ กลับไปอยู่กับคนอื่นเขากลับเหมือนเห็น <laughs> ก็มีนะคะคิดว่าอย่างเงี้ยก็มีจริงๆก็ไม่รู้ว่าใครจะเจอในลักษณะนี้บ้าง
เจริญรุ่งเรือง ครับ ใช่ครับใช่ครับในบางครั้งเนี่ยการบูชาพญานาคการสักการะบูชาพญานาคเนี่ยเท่าที่ผมอยู่กับปู่มาเนี่ยที่ท่านสื่อให้เห็นเนี่ย
ค่ะ
บางท่านเนี่ยก็สามารถบูชาได้หลายเศียร
ค่ะ
บางท่านก็เศียรเดียว บางท่านก็3เศียร5เศียร7เศียร
ค่ะ
มันแล้วแต่ว่าบารมีของใครจะตรงกับ พญานาคสายไหนแล้วก็ให้บูชาได้กี่เศียรถึงจะเต็มบารมีของตน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเศียรพญานาคก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่า
อืม
อยู่ๆวันนี้ฉันอยากจะมี9เศียรอยู่ที่บ้านเลย
ค่ะ
ถ้า9เศียรจริงๆถ้าโดยตามที่ปู่บอกก็คือจะต้องอยู่ที่วัดครับ
อันนี้พูดเตือนลาล่าใช่ไหม <laughs> คืออันเนี้ยตอนแรกที่เชิญท่านก็คือแบบ เอาใหญ่ๆไปก่อนอลังอลังคือเป็นโรคชอบความอลังความแบบว่าคิดว่าเก้าเศียรคือใช่และมันต้องใช่แล้วจะแบบ ต้องมีความแบบเขาเรียกว่ามหาศาลเดี๋ยวพอเงินมาท่านก็จะประทานแบบสุดฤทธิ์ งานมาก็จะแบบสุดฤทธิ์นั่งพิจารณาจนเท่านั้นเรื่องเหมือนมันมีความรู้สึกว่ามันยากจังอะอาจารย์มันมีความยากแน่นอยู่ในใจว่าทำไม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 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
จนมาได้คำตอบจากอาจารย์วันนั้นที่ได้ถามไปอะค่ะทุกคนจริงๆคือบางทีบารมีเราไม่ถึงท่านเหมือนเราดูแลท่านไม่ดีอะท่านเขาเรียกว่าอะไรนะท่านบารมีใหญ่
ใช่ครับ
เกินกว่าที่เราจะดูแลท่านได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเอาที่พอดีกับเรา
ใช่
มันจะได้เขาเรียกว่าส่งเสริมดวงส่งเสริมเรื่องการงานอะไรอย่างนี้เราด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับจะได้เกื้อหนุนดวงได้ด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยอย่างหลายๆเสียงเนี่ยบางทีเนี่ยคำตอบของเขาก็คือถ้าเกิดว่าเขา คุมลูกน้อง
อื
หรือว่ามีงานหลายหน้า
ม ค่ะ
หลายด้านก็สามารถที่จะ ทำบารมีได้หลายเสียงเพราะว่าจะต้องเป็นหัวหลายๆที่
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ว่า ไม่มีไม่ให้ใครมีใช่ไหมคะอาจารย์แต่ท่านก็จะเลือกประเภทของงาน
ครับ ใช่ครับ
ของลูกศิษย์ว่าท่านที่ท่านจะเลือกไปอยู่ณจุดนั้นอะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับอย่างสมมุติว่าในกรณีที่เรามีความศรัทธามีความเชื่อเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
และเราเองเนี่ยเป็นแม่งานหรือทำอะไรด้วยตัวคนเดียวอ่ะ เราก็จะมีแค่เสียงเดียว เป็นหนึ่งเดียว
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะรวมทุกสิ่งทุกอย่างพลังจิตพลังใจของเราเนี่ยให้อยู่แค่ที่เดียว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีพญานาคเสียงเดียวหลายเสียงก็ตามมันเหมือนเป็นกุศโลบาย
ค่ะ
มันเหมือนกับการที่ท่านจะส่งกำลังจิตกำลังใจให้เรา
ค่ะ
บางทีเราควรจะมุ่งไปหน้าเดียว
อืม
หรือถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยมีหลายงาน สมมุติมี 2งาน
ค่ะ
ก็ควรจะมีแค่3เศียรก็พอ
ค่ะ
เพื่อที่จะมี หลายๆหัวหลายๆเศียรเนี่ยเอาไว้สำหรับดูหน้าที่การงานต่างๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าท่านใดเนี่ย ผมก็ที่เคยเห็นมาบางทีคุมงานเยอะมากเลย
ค่ะ
อาจจะมี5เศียร7เศียรก็ได้
ค่ะ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก่อเกิดมาจากตัวแค่ตัวเดียว
ค่ะ
ก็คือเหมือนตัวเองจะต้องเป็นที่ตั้งแต่เศียรพญานาคเอาไว้สำหรับ
อ๋อ ค่ะ
ควบคุมดูแลต่าง
เหมือนแบ่งหน้าแบ่งแผนกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแบ่งหน้าที่แบ่งแผนกกันเนาะ
ๆใช่ครับ แบ่งหน้าที่ไป
ค่ะ
บางทีท่านก็จะช่วยเรา บางทีตรงไหนติดขัดปัญหา อันนี้คือความเชื่อนะครับ
ค่ะ
ตรงไหนติดขัดปัญหาอะไรยังไงเนี่ยท่านจะช่วยเกื้อหนุน แล้วก็จะช่วยบอกข้อบกพร่องเรา โดยที่มันจะมาขึ้นที่จิตเรา
อืม ค่ะ
ถ้าเราสังเกตดูดีๆ ทุกอย่างอะไรก็ตาม บางคนเรียกว่าลางสังหรณ์
อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีลางสังหรณ์ของแต่ละคนแม่นนะเป๊ะนะ
ค่ะ
แต่บางทีก็คิดว่า เออบังเอิญมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนที่เขามีความเชื่อเขาจะเชื่อว่าสิ่งที่ฉันคิดหรือว่ามันขึ้นมาที่จิตฉันเนี่ยแสดงว่าครูบาอาจารย์ที่ฉันเคารพนับถือกำลังบอกอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ
บางคนนี่ที่ผมเจอนะ เนี่ยออกจากบ้านมามีความรู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยดีเลย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น บางทีก็จะหาคำตอบ
ค่ะ
บางทีก็แป๊บเดียวก็เจอคำตอบ บางทีก็ใช้ระยะเวลาสักนิดนึง
อืม ค่ะ
ถึงจะได้คำตอบ แต่ว่าคำตอบแต่ละคำตอบมันจะขึ้นมาที่จิตของแต่ละคน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีครูบาอาจารย์ หรือมีผู้ที่เคารพนับถือ ก็ไปถามท่านนั้นได้ เผื่อว่าท่านจะช่วยแปลความหมายกับลางสังหรณ์เราได้นั่นเอง
ค่ะ อืมแต่ว่าก็มีประมาณหนึ่งที่มีความเป็นเขาเรียกว่าลางสังหรณ์และ เรียกว่าเป็นนักเก็บสถิติ
ครับ
คือแบบทำอย่างนี้อย่างนี้ เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้วมันเลยเกิดเป็นคำถามแล้วสุดท้ายก็จะมาเจออาจารย์อย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะถามก็จะแบบอ๋อ ใช่ใช่มันเป็นเพราะเหตุนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุและผลของมันแล้วเราก็จะจ้องแล้ววิเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อย่างที่เคยถามว่าคือความอยากได้คืออยากมีการมีเก้าเศียรของเราณตอนนั้นคือตั้งใจว่ามีใหญ่ๆไว้หมายถึงความอลังการความยิ่งใหญ่บารมีที่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ในเมื่อเราไปไม่ถึงอ่ะเราก็นั่งวิเคราะห์ว่าทำไมเงินไม่เข้าทำไมอันนั้นทำไมอันนี้ทำไมแต่ก่อนที่ยังไม่เชิญท่านเงินเข้างานมาบ้านหลังเบลอบละแต่พอท่านตั้งท่าน เราไม่ได้ให้น้ำหรอวะเราก็บอกพ่อสวดมนต์นะพ่อทำอันนี้ท่านนะวันพระนะพ่อขึ้นอันนี้หน่อยขึ้นเชียร์เราสั่งทุกอย่างก็ ทำไมแบบมันไม่มีอะไรเป็น feedback กลับมาอย่างเงี้ยอาจารย์แบบงงตรงเนี้ยมากจนอาจารย์มาไขตรงเนี้ยให้
ครับ
เราไปบารมีเราไปไม่ถึงท่านจริงๆโอ้ตอนนี้คือในส่วนของเราก็ได้ อาจารย์ก็ให้บอกให้ไปปรับปรุงแก้ไขนี่เดี๋ยว มาดูกัน
ครับ
วันนี้ก็มา ขับรถมาที่นี่เป็นการขับรถมาทุกคนขับรถมา คือพยายามจะมา บนอากาศมาไม่ได้เหมือนวันนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความเชื่อของเราเนาะปู่ให้เขาก็ให้ขับ
ครับ
พาหนะที่ เขาเรียกพาหนะหรือภาชนะพาหนะพาหนะ
พาหนะ <laughs>
ขับเอาอะไรเอาภาชนะครับ ภาชนะทุกอย่างไงชนะทุกอย่าง
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ พอทำอะไรก็ตามชนะไว้ก่อน
ชนะไปก่อน
อ่า ครับ
ก็คือคันที่จอดอยู่นี้เป็นคันที่เขาเรียกว่าปู่เลือกให้เป็นเงินก้อนแรกที่ปู่ให้แล้วก็จัดการ
อ๋อ
ซื้อเลยเราก็เลยภูมิใจในสิ่งนี้คือจะพูดตลอดว่าเนี่ยคือรางวัลที่ปู่ให้ปู่ให้ปู่ให้
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดที่เป็นรูปแบบที่ลาล่าได้แบบจริงๆแบบปฏิบัติแบบจริงจัง
ครับ
และเชื่อมั่นอย่างจริงๆแบบที่ไม่มีเอ๊ะอะข้อสงสัยแต่ที่บ้านนั่นแหละค่ะที่ถามอาจารย์ที่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่น
อืม ครับ
<laughs> ที่ยังไม่ได้มีเวลากลับไปแก้ไขนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์ได้เจอที่ ตั้งแต่เริ่มแรก
ครับ
จนนำพาอาจารย์มาอยู่ที่ภูเก็ต และที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะที่ทุกคนได้เห็นนี้นะคะก็คือองค์ปู่ศรีอนันตนาคราชค่ะ และเนี่ย ที่เป็นอย่างนี้ที่อาจารย์ให้ล่าเห็นก็คือกายสังขารของท่าน
ใช่ครับ
ก็คืออันเล็กๆเป็นสีออกน้ำตาลออกดำๆน้ำตาลแต่ที่เห็นกับ
ครับ
องค์เนี้ย มันมีความคล้ายคลึงกันไหมคะอาจารย์คือใช่อันนี้เลยหรือว่ายังไง
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยท่านเนี่ยได้สื่อออกมาครับ
ค่ะ
แล้วก็หาคนสเก็ตภาพสเก็ตว่าต้องการแบบนี้โอ้แต่ก็สเก็ตอยู่นาน
อาจารย์ก็เล่าให้เขาฟังว่าอย่างนี้อย่างนี้เป็นเกล็ดอย่างนี้เป็นเขาเรียกว่าหงอกเขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์
ใช่ ครับ พังพาน
พังพาหงอน
<laughs>
ขยันพูดจัง พังพานค่ะลักษณะก็จะเป็นคือเราเห็นครั้งแรกนะต้องบอกทุกคนก่อนนะทุกคน
ครับ